นิโคลเปิดใจเล่าทั้งน้ำตา ความรักที่เจ็บปวดที่สุด ทำให้อกหักจนปางตาย นักร้องชื่อดังนิโคล เทริโอ หรือนิกกี้ ควงลูกชายสุดที่รักทิกเกอร์ มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษในรายการ Club Friday Show ที่นิโคลยอมให้ล้วงลึกถึงเรื่องราวชีวิตรักที่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา ถึงความรักครั้งหนึ่งที่เข้ามาทำให้ตัวเองอกหักจนปางตาย เพราะเห็นจะจะคาตาว่าคนที่ตัวเองคบจูงมืออยู่กับผู้หญิงคนอื่นด้วยตัวเอง ขนาดมีคนเตือนความเจ้าชู้มาเพียบ แต่ก็ไม่ฟังจนได้เห็นด้วยตาของตัวเอง ยอมรับเป็นรักแท้ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต พร้อมเปิดใจชีวิตแต่งงาน คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต พิธีกรถามว่าชีวิตแต่งงานเป็นไปอย่างที่คิดหรือเปล่าหลังจากแต่งงานแล้ว โดยนิโคลตอบว่าเป็นค่ะ จนกี้มีทิกเกอร์ การแต่งงานก็เป็นอย่างที่คิด เพราะทิกเกอร์เขาเป็นส่วนที่มาเติมเต็มหัวใจของเรา คือหลายๆคนมักถามเราว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะเปลี่ยนอะไรไหม เราไม่เคยมีความคิดนั้นแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าเราได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตมาก็คือลูก ถามว่าในวันที่ตัดสินใจว่าจะเดินออกมา ตัดสินใจที่จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนเดียว คิดหนักไหม นิโคลตอบว่าคิดหนักค่ะ แต่เราก็พยายามเท่าที่ทำได้แล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเรามีสติ นึกถึงลูกเป็นหลัก ความรู้สึกของลูกสำคัญที่สุด ความรู้สึกทั้งกี้และพ่อของเขาออกไปก่อนเลย ยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้ว่าเราตัดสินใจถูกต้อง เพราะเราไม่ได้เป็นคู่ชีวิตของพี่แมว จริงๆแหนวกับพี่แมวคือเนื้อคู่กัน ซึ่งเรากับพี่แมวตอนนี้เป็นเสมือนครอบครัวเดียวกัน ยังเป็นครอบครัวที่ดีต่อกัน ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกแปลกที่ทำไมกลับมาสมัครสมานสามัคคีกันได้ เราใช้เวลานานไหมกว่าจะมาเป็นเพื่อนกัน ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้เวลาที่จะเป็นเพื่อนกันเลย เพราะเราเป็นเพื่อนกันมาตลอด แม้แต่ต้องมาเซ็นใบหย่า ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าทุกชีวิตมันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นทางออก แล้วตอนนั้นดีที่สุด แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พี่แมวไปเจอเนื้อคู่ของเขาจริงๆ ก็ไม่ใช่เนื้อคู่ของพี่แมว แต่ฟ้าลิขิตมาให้เราใช้ชีวิตร่วมกันระยะหนึ่ง แล้วก็ได้มีลูกคือน้องทิกเกอร์ นี่คือฟ้าลิขิตมา และขอบคุณมากๆ จำได้เลยว่าวันที่แจสเปอร์เกิด กี้กับทิกเกอร์คือตื่นเต้นมาก แล้วทิกเกอร์ได้อุ้มน้อง เราไม่เคยมีอะไรที่แบบบางคนจะคิดว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลย แหนวเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก และดูแลพี่แมวดีมาก และรักทิกเกอร์ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เราโชคดีที่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นและรักกัน ถามว่าการที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีความกลัวอะไรบ้าง นิโคลเผยว่ากลัวที่จะเลี้ยงลูกยังไง เพราะว่ามันน่ากลัวค่ะ เพราะเราเป็นศิลปินไม่รับงาน หายไปเลย 5 ปี คนลืมกี้ไปแล้ว และเราต้องมาเริ่มใหม่ กลับกลายเป็นว่าลูกเป็นแรงบันดาลใจ เป็นพลังที่ขับเคลื่อนเรา ถ้าไม่มีลูกก็คงจะแย่ เพราะว่าเราไม่ได้รักตัวเองเท่ากับรักลูก การที่เราไม่ได้รักตัวเอง เราอาจจะปล่อยตัวเองให้เละเทะช่างมันเถอะ ซึ่งต้องย้อนกลับไปถามการเข้ามาเป็นศิลปินดังของนิโคล ความรักที่เข้ามาตอนนั้นเป็นยังไง นิโคลตอบว่าก็ดีนะคะ เป็นช่วงชีวิตที่ lucky in game lucky in love เลยค่ะที่ถูกใจคนคนนี้เพราะเขาน่ารัก เขาพูดคุยสนุกสนาน พูดภาษาอังกฤษแล้วก็เฮฮา เวลาเราเครียดเรื่องงาน เวลาเจอเขา เราหายเครียด เพราะเขาเป็นคนอารมณ์ดี เขาไม่มีมุมเศร้าเลย ใครอยู่ด้วยก็จะต้องเคลิบเคลิ้ม ถามว่ามีคนเตือนไหมว่าเขาเจ้าชู้ นิโคลตอบว่าตอนก่อนเป็นแฟนไม่ได้เตือนค่ะ แต่พอมาเป็นแฟนแล้วเตือนกันเพียบเลย แต่เราก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนกัน เพราะเราเชื่อเราจะทุกข์ เพราะกี้ไม่ได้เป็นคนเช็คโทรศัพท์ กี้จะถามเขาคำเดียวว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า เพราะถ้าเขาพูดว่าจริงหรือไม่จริง เราจะไม่สืบไม่เชื่อคนอื่นเลย จนกระทั่งเราเห็นด้วยตาของตัวเอง คือตอนนั้นเขาไม่ค่อยมาหาเราเพราะงานเขาเยอะ งานเราก็เยอะ โอเค เชื่อแล้วมีอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนรักพาไปกินซูชิที่ทองหล่อ ร้านก็จะเป็นกระจกใหญ่ๆ แล้วนั่งหันหน้าออก เราเห็นนอกร้าน ตอนนั้นเรากำลังจะทาน แล้วเห็นเขาเดินผ่านมา แล้วเขาจับมือกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านหน้ามาเลย แต่เขาไม่เห็นเราเพราะเรานั่งอยู่ในร้าน จำได้ติดตาเลย เขาใส่เสื้อสีแดง แต่เราก็ไม่ได้ลุยตามไปเคลียร์นะคะ คือตอนนั้นช็อกตัวชาหน้าชา แล้วกี้ก็โทรหาเขา เขาก็ไม่ยอมรับ บอกไม่ใช่ไม่จริง แต่เราก็ไม่เลิก แต่เราก็บอกเขาว่าเลิกเถอะ ปล่อยเราไปเถอะ เราจะได้เดินต่อไปได้ถามว่าแต่มีความรักครั้งหนึ่งที่ทำให้อกหักจนถึงขั้นปางตาย ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น นิโคตอบว่าตอนนั้นก็คือจะไปนั่งก็นั่งไม่ได้ จะนอนก็นอนไม่ได้ จะยืนก็ไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหน แบบนี้จริงๆนะคะ แบบบ้านหมุนมันเคว้งคว้างมาก แล้วมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นช่วงคอนเสิร์ตเซเว่นด้วยนะคะ เผอิญพี่ใหม่เจริญปุระก็พักอยู่ชั้นบนที่คอนโดเดียวกันกับเรา กี้ก็แบบว่าใครตอนนั้นเราร้องไห้อยู่นะ พอได้ยินเสียงเคาะประตูทุกครั้งคิดคือเขา เพราะเรามีความหวังถ้าเป็นเขาจะดีใจที่สุด ถามว่าถึงแม้รู้ว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์แต่เพราะความรักเลยทำให้เรามีความหวังในการเคาะประตูทุกครั้ง คิดว่าเขาจะกลับมา พี่ชอตพูดคำนี้กี้จะร้องไห้ใช่ค่ะ คิดว่าอาจจะเป็นเขา แต่มันกลายเป็นพี่ใหม่เจริญปุระ พอเราเห็นพี่ใหม่ เราก็มีพลังขึ้น เพราะพี่ใหม่เขาเป็นคนมีพลังเยอะ เพราะตอนนั้นคือกี้ทานข้าวไม่ได้เลย แล้วผอมเป็นก้าง ผอมมาก แล้วพี่ใหม่เขาก็ทำซุปทำอะไรมาให้เรา จัดใส่ถาดวางมาด้วยดอกไม้สวยๆเลย แล้วถือมา นิโค นิโค พี่ใหม่ทำซุปมาให้ทาน ทานเยอะๆนะ พี่ใหม่เขาก็เป็นห่วงเราที่เห็นเราทานอะไรไม่ได้เลย ก็มาดูแลเรา ซึ่งดีมากทำให้เราหายเศร้า แต่พี่ใหม่อยู่ๆร้องไห้เองแบบจริงจังเลย แล้วบอกเราว่า ฉันอยากได้ห้องแบบนี้ ประมาณว่าพี่ใหม่เขาทำบ้านนานมากเลย แล้วพี่ไม่ได้แบบนี้ เรากลายเป็นปลอม พี่ใหม่จริงๆแล้วมันดี เพราะทำให้เราลืมความทุกข์ของเรา เพราะได้พี่ใหม่มาดูแล ถามต่ออีกว่า แล้วสุดท้ายเรากลับมาเป็นคนเดิมได้ยังไง โดยนิโคลตอบว่ากี้เหนื่อยแล้ว กี้หิว คือมันไม่ได้ทานข้าว มันเหนื่อยเอง เหนื่อยกับการเจ็บ เบื่อตัวเอง รำคาญตัวเองด้วยค่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเราลุกขึ้นเอง เจ็บที่สุดหยุดได้เองค่ะ เขาก็ไม่ได้มารับรู้สิ่งที่เราเป็น ชีวิตเราต้องดำเนินต่อ แล้วเราก็ยังมีพ่อแม่ที่เราต้องดูแล แล้วเรามาเป็นแบบนี้เพื่ออะไร นี่เราเสียเวลามามากแล้วเป็นเดือนๆเลย งานก็ไม่ดี หน้าก็แย่ โทรม เหมือนเราตัดเลยตอนนั้น แล้วเจอเขาทุกวันนี้ ไม่มีความโกรธเลย เรานึกย้อนกลับไปวันนั้น ทำไมเราต้องเป็นขนาดนั้นด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ